โอ้ยเงืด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 จะแม่นเงืดคนซะแม่นคิดว่าจังไดผู้คอมเมนต์นี่ก็ได้ ได้ยินข่าวตั้งแต่ว่าบอสโจเพิ่นสิสร้างหนังพี่น้องซื้อหนังก็บ่ทันได้ได้อยู่ผู้ใดสิร่วมเล่นแน่หนังเรื่องนี้ก็บ่ทันได้ฮู้อยู่คอมเมนต์เข้ามาแล้วเข้ามาป่วนแล้วอ้าวเป็นจังไดกันนักกันหนานี่
มันจมมันยังจมเปียจมเปียดอยู่แท้
อ้าวสิบ่ให้จมจังใดนี่เขามาคอมเมนต์จังซี่แม่พ่อใหญ่
ไม่หยังอีกล่ะ
เจ๊ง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 เพิ่นว่า เขาลงมือเดียวหลงเจ้าของบ่แม่นดูถูกเด้เพิ่นว่า
เออ เออ
เว้าจากความจริงคือบ่รอดเพิ่นนะอ่าเจ๊งสนิทเพิ่นเว้ยพ่อใหญ่บ่แม่นธรรม้ดาสนิทเลยเด้พ่อใหญ่เจ๊งสนิทโดนไผเขาหลอกลงทุนหรือเปล่าเจ๊งสนิทว่าซั่นโอ้
อืม โอ ย เออ เป็นผู้เว้าได้ไปลงทุนนำเขาพ่อบาทอยู่บ่ยันนี่ว่าสิบ่สูญแล้วเด้บัดทีนี้
โดน โดนใครเขาหลอกลงทุนหรือเปล่านะป้าก็สมาสิดูถูกกันค่ะกันแน่แท้
โอ้ย เออ
เกิดอะไรขึ้นพี่น้องสำหรับผู้บริหารบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้ออกมาโพสต์พ่อใหญ่
อืม
อันเจ๊งบ่เจ๊งเอาไว้ที่หลังครับเพิ่นว่า
อืม
อันดับแรกผมได้เฮ็ดในสิ่งที่ผมฝันและบ่มีไผมาหลอกผมให้ลงทุนดอกครับเพิ่นว่าผมทุ่มเททำสิ่งนี้จากหัวใจอีหลีและก็ให้ผลงานออกมาดีที่สุดกับโปรเจกต์ใหญ่สร้างภาพยนตร์เรื่องแรกของชีวิต
อืม
และเป็นหนังเรื่องของวงการหมอลำที่หมอลำเป็นผู้สร้างเพื่อต้องการยกระดับศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานสู่สายตาโลกเนี่ยเป็นไดฮอดมือผมคิดว่าพี่น้องคงบ่ถิ่มบ่ป๋าผมดอกขนลุกพ่อใหญ่
อืม
พ่อตั้งแต่บอโจพิมพ์วางสี่เนาะ
อืม
เพื่อต้องการยกระดับศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานสู่สายตาโลกพี่น้อง
อืม
ป้าถึงโทสุดยอดอีหลีเป็นโปรเจกต์ที่บอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุ่มทุนสร้างกว่าสิบสองล้านบาทพ่อใหญ่
อืม
บ่แม่นธรรมดากว่าที่หนังเรื่องหนึ่งสิถ่ายทำเสร็จแม่นบ่พ่อใหญ่ใช้ทุนเท่าไหร่ยังสิแม่
อืม
นั่นล่ะถือว่าเพิ่นสุดยอดอีหลี
น้อย
แนวใด
เห็นคอมเมนต์จังซี่ล่ะเครียดว่าทำเนี่ย
เครียดอยู่
ศูนย์บ่
ศูนย์อยู่
นั่นล่ะฟังคำพ่อใหญ่ไว้
ว่าจังใดพ่อใหญ่
พนมมือขึ้น
หืม
<coughs> พนมมือขึ้น
อืม
โมโหหายสิพาโตให้ตกต่ำนางเอ้ย
อย่าตัวข่อยเด้ออย่าตัวข่อยเด้อ อืม
เออขันเฮาเฮ็ดดีแล้วไผบ่ยองก็สร้างมัน
อืม
สันดอกว่าสันดอกว่านั่นล่ะฟังคำพ่อใหญ่ไว้สาธุสุดตัว
สาธุ
เออนั่นล่ะ
เอามา
ลงทุนก็บ่ได้ลงทุนนำเขาพ่อบาทดอกอ้าวเออเจ๊งบ่เจ๊งก็เรื่องของเพิ่นดอกเจ้าก็ยะสะฮู้ดีหลายบัดยามเขาได้กำไรมากก็อิจฉาตาร้อนก็เขาไปว่าจังซั่นจังซี่อีกดีบ่ดีเด้อข้อยสิบอกให้บอสโจนี่เราสิลงทุนบ่หลายดอกอีหลีเสียข่อยเพราะว่าหยังตีฮู้บ่หมู่พวกเพื่อนฝูงในวงการเล่าหลาย เออ จังดารงดาราน้องนุ่งผู้ที่เข้าไปร่วมฉากนี่หลายๆคนแสดงเกียรติจำนงมาแล้วฮะ
พ่อใหญ่ ข่อยปวดแขนข่อยเอามือลงได้ไป
เอามือลงล่ะเอามือลง
เอามือลงได้แล้วบ่
เออเอามือลง
ก็บ่บอกข่อยเนาะ
น้องนุ่งหมู่พวกในวงการเพิ่นหลายอ้ายไส้เพิ่นหลายบางคนเสนอ
อืม
มาแล้วว่าผมบ่เอาดอกอ้ายคาโต
ป๊าดโถ
เออ ผมไปเล่นให้ซื่อๆ
เล่นให้ซื่อๆ
เออ แล้วบรรดายูทูบเบอร์หลายๆคนที่ว่ากันว่ามีโอกาสได้ไปเล่นหนังจังซี่ก็บ่เอาดอกเงินค่าโตนั่นนะ
เพราะว่าอีหยังฮู้บ่พ่อใหญ่
เพราะว่าหยัง
เพราะว่าก่อนหน้านี้บอสโจเพิ่นซอยเหลือคนหลาย พวกพ้องน้องพี่เพิ่นก็เลยฮักเพิ่นก็เลยหอม
แม่น อืม
พอตั้งแต่คือว่าเอ่อที่เพิ่นที่โตจังซี่แหม
แม่น
ฮอดที่เจ้าของคนในวงการก็เลยอยากมาซอยเพิ่น
อืม
เพราะว่าเวลาฮอดที่เพิ่นบอสโจก็ยื่นมือเข้าไปซอยแม่นบ่แม่นบ่ซอยทางใดก็ซอยทางหนึ่งคือเก่า
อืม อืม
เนี่ยพอตั้งแต่ฮอดที่เจ้าของมันก็เลย พี่น้องเพื่อนพ้องในวงการก็เลยมาตุ่มมาโฮมมาอยากซอยดันซอยเชียร์
แม่นสมัครสมานกลมเกลียวกัน
ยิ่งเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับวงการหมอลำเนาะคือเพิ่นว่าล่ะ
อืม
ยกระดับของหมอลำสู่สายตาของชาวโลกจังซี่แหมพี่น้องต่อไปก็คือว่า
อืม
ทั่วโลกสิได้ฮู้จักศิลปะวัฒนธรรมการแสดงของคนภาคพื้นอีสานมากยิ่งขึ้น
อืม อืม
แม่นบ่โอ้แค่เว้าข้อยก็ขนลุกตั้งแต่กี้วงการหมอลำมันเป็นวงการที่ว่าเฉพาะคนภาคอีสานเนาะพ่อใหญ่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันขยายกลุ่มออกไปเอ่อเริ่มสู่ประเทศเริ่มระดับประเทศแล้วต่อไปหนังเรื่องนี้เผยแผ่ออกไป
นั่นล่ะเออ อืม
มันจะเป็นสู่สายตาของชาวโลกบัดที่นี่
อืมอืม
นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นสิเจ๊งหรือว่าบ่เจ๊งสำหรับบอสโจเนาะหลายๆ ผลงานที่เพิ่นเคยเฮ็ดไว้บ่ว่าสิเป็นเอ่อเจ้าของค่ายแม่นบ่เจ้าของค่ายเพลง
อืม
เป็นผู้บริหารจังซี่แหม
อืม
แล้วหลายๆโปรเจกต์ที่เพิ่นเฮ็ดสาวน้อยสองสิเนาะตอนนี้บ่ทันได้เปิดฤดูกาลแต่ว่ามีคิวเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานติดต่อเข้ามาเป็นร้อยคิวงานแล้ว
อืม พูดนะ
ก็ถือว่าเพิ่น
เชื่อมั่นเชื่อมั่นในการบริหารงานของบอสโจ
ค่ะ
เออว่าสิว่าจังได๋ก็สร้างสิวงน้อยวงใหญ่ก็สร้างถ้าบอสโจลงมือเฮ็ด
ค่ะ
ยังไงก็ต้องดีจังซี่นะ
ค่ะ
แล้วก็บ่แม่นเฉพาะอ่าคอมเมนต์ในด้านลบอย่างเดียวดอกคอมเมนต์อ่าในด้านดีๆก็มีโดยที่ว่า
ค่ะ
บางคอมเมนต์นี่ มาจากคนที่เคย อ่าสาดพลังลบใส่บอสโจ
มันมีอยู่บ่พ่อใหญ่
มี
เอาคอมเมนต์แบบนี้ก็มีบ่
เออ
โอ้ย คือบ่อ่านให้ข่อยฟังแต่โดนๆปล่อยให้ข่อยเครียดอยู่ตั้งโดนจนว่าสิจบคลิปแล้วนี่
บอสโจมีการแชร์มา
อือ
อ่าเป็นผู้ใช้ เฟซบุ๊กรายหนึ่งเพิ่น อ่าออกมาโพสต์ไว้เป็นไดล่ะนี่คือความดีของบอสโจ
อืม
จากอ่าที่คนเคยด่ากลับมาฮักได้จังไดคิดเอาพะนะแล้วคอมเมนต์ก็ว่าจังซี่
อืม
แต่ก่อนเด้อว่าซั่นว่าผมเคยเม่นว่าสาวน้อยกับบอสโจนี่ล่ะหลายเลยเออตอนนี้ผมตาสว่างแล้ว เข้าใจในการเป็นผู้นำอ่าและการนำพาลูกน้องให้มีงานมีรายได้ อ่าทุกคนผมขอโทษด้วยครับจากใจจริง
เนี่ย
พูดนะ
แบบแมนๆ
เออแม่นๆเลย
นี่ล่ะเออ ยอมรับแบบแมนๆ คือว่าก่อนหน้านี้
เปิดใจ
เออ ก่อนหน้านี้ เคย เคยคิดด้านลบกับเพิ่นแม่นบ่จนมีการโพสต์แซะนู่นนี่นั่นแม่นบ่
อืม
คอมเมนต์ป่วนเพิ่นแม่นบ่
อืม
แล้วในที่สุดกลับกลายมาเป็น เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของบอสโจ เป็นจั่งใด
อืม
คือว่าเคยเฮ็ดก็ยอมรับว่าเจ้าของเคยเฮ็ด
อืม แล้วว่ากันว่าหนังเรื่องนี้พี่น้องบอสโจยมนินทร์นามวงศาผู้นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่าได้ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
ค่ะ แนวใดผู้ใดล่ะพ่อใหญ่
พี่โอ๊ตบุตรรัตน์
โอ้ผู้กำกับ
อืมผู้กำกับหนังผู้เขียนบทชื่อดัง
หนังชื่อดัง โอ้โฮ
เออเฮ้ยผู้ที่ว่ากันว่าเคยสั่งหนัง
ค่ะ
ดาวจรัสฟ้านี่
ค่ะ
โด่งดังมาแล้วแล้วใช้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละเออเป็นไอ้นี่หลักเลยเป็นฉากหลัก
เป็นฉาก ค่ะ
เออนี่แหละเป็นที่ปรึกษา
อืม
เออว่าจังสั่นซะแล้วศิลปินดารานี่ที่สิมาร่วมแสดงเป็นศิลปินหมอร้องหมอลำในวงการว่ากันว่าคับฟ้าเลยทั่วฟ้าเมืองไทยแต่คลิปนี้เรายังไม่เอ่ยถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อนี้ฮามาเว้าเรื่องนี้ละเรื่องจากคนที่เคยอ่าศาสตร์พลังลบใจ
ค่ะ
ถ้าเปิดใจพี่น้องก็สิเห็นสิ่งดีๆแต่ว่าถ้าคนที่บ่เปิดใจนะแหม่
ค่ะ
เออถ้าบ่เปิดใจมันเขาสิเฮ็ดดีแปะตายกาบ่ดี
อืม
เออแม่นเขาเฮ็ดดีร้อยเที่ยเออเว้าผิดคำเดียวกระจับเอาแต่ตักความผิดนั่นแหละมาเว้าอยู่บ่เศร้าจักเที่ยกลายเป็นว่าคนผู้นั้นเลยบ่มีความดีคือบ่คิดเบิ่งความดีที่เพิ่นเคยสั่งมาจังซี่นะ
อืม ค่ะ
นั่นล่ะข่อยก็เลยว่าแนะนำแน่สำหรับผู้ใดที่คิดในด้านลบอืมสร้างแต่พลังลบสาดแต่พลังลบใส่กันบ่ว่าแต่แต่ศาสตร์คนในวงการนี่คันคนจังซี่คิดจังซี่ศาสตร์ฮอดในครอบครัว
ค่ะ
ฉะนั้นไปวัดไปบ้านเด้อไปฟังเทศน์ฟังธรรมอืมจิตใจมันก็สิได้เบาลง
โอ้ หัวแต่สังเกต หัวแต่ แต่สังเกตมื้อนี้เพิ่นพายย่ามพระเนาะนี่พ่อใหญ่
แม่น คู่มือนี้เริ่มเข้าวัด
ข้อยคิดพ้ออั่นแอดมินมาหาแหม
อืม
<chuckles> พายย่ามพระแหม
คนละใบ
คนละใบแม่นบ่
แม่นคนละใบกัน
อ๋อ
เขามาหาเก่าแล้วยันเลย
ฝากถามถึงของ เอ่อ ฝากถามถึงมหาแหน่เด้อ ของเลาบ่ได้เสียไปไสแม่นบ่
อืม
ยังอยู่อยู่แม่นบ่
อืม
ถ้าเสียก็คือสิมาโผล่ทางพ่อใหญ่คำผานพี้ล่ะข้อยว่า
อันนี้มานมันโอ้ซื้อฮะ
แนวใด แนวใด
เมื่อเช้านี่ไปเป็นสังกะรีให้เพิ่น
เออ
โอ้ยหน่อย
เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
จนเหลือกิน
เหลือกินเลยบ่
เออ
ป๊าดโถ
คนใส่บาตรประสันมีแต่เทวดานางฟ้าเต็มขับถนนอยู่
อืม เทิงขนมนมเนยติ
โอ้ยน้ำตาลก็ขึ้นสามร้อยไปซ้อน <laughs> เอาจังสั้นละพี่น้องสำหรับมื้อนี้กันสิจากลาแต่ยังไม่ลาจากมาเว้ามาพอกันคลิปหน้าพี่น้องช่วงนี้พระอาจารย์ร่มมา
ค่ะ ค่ะ
อ่ามาวัดกันเลยอ่าเวียกงานการสั่งกันเลยสิไปตกอยู่ทางวัดหลายกันเลยบ่ได้มาอัดคลิปสู่พี่สู่น้องฟังซะตัว
ค่ะ
แต่ว่าก็ทยอยมากขึ้นเขานั่นล่ะได้ยินว่าเพิ่นสิไปธุดงค์แล้วมื้ออื่น <laughs> นั่นละข่อยก็บ่ได้ไปดอกข่อยค่าลูกสอบอยู่อืมข่อยก็เลยบ่ได้ไปน้ำเพิ่นสันดอกเออตั้งแต่ก็สิได้ไปไทยในป่าในดงไม้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่ตั้งแต่ละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง Mungkorn Esarn ทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่ร่วมทำบุญ
ค่ะ
สร้างถนนเทคอนกรีต ภายในบริเวณวัดพระธาตุพุทธวงศ์นำ
ค่ะ
อนุโมทนาสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ได้ร่วมถวายบ่ได้ร่วมบริจาคก็บ่เป็นหยังอนุโมทนาสาธุเอาได้บุญเบิดว่าตั้งแต่ใจเป็นบุญพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ